อ่างทอง พังงา สุรินทร์หมู่เกาะไหน ไม่ได้ชื่อพังงาแต่อยู่พังงา
มีแล้วนะฮะ
อ่างทอง พังงา สุรินทร์ชื่อไหนไม่ใช่ชื่อหมู่เกาะ
ใครคิดไม่ได้สัตว์
ซูชิ ซูฉี ชูสี ชูสี สี ชื่อไหนกินได้ ซูชิ ซูฉี ซูสี ชูสี ชื่อไหนเป็นดาราอินเตอร์ ติดอ่าง Channel สวัสดีครับ วันนี้พบกับติดอ่าง Challenge เนี่ยวันนี้ผมมีเกมมาให้พวกพี่เล่น
อ่ะเกมอะไร
เป็นเกมตอบคำถามตอบให้ไว ภายในสองนาที
อ่ะถ้าคิดง่ายๆก็คือเหมือนแบบปริศนาฟ้าแลบ
อ่ะใช่แบบนั้นเลย ถ้าพี่ตอบผิดคะแนนที่พี่ตอบถูกก็จะลดลง
อ่า
อ่า โดยผมจะให้พี่คู่กับพี่นี
อ่าแข่งกับพี่นี
อ่า แข่งกับพี่นีคำถามอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง
พี่นีเก่งซะด้วยเลย
ใครได้ อ่าสองนาที
เขาชนะมาตลอดเลยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเขาชนะตลอดเลย
ช่วงช่วงนี้ช่วงของเขาใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
กำลังพีคมา เดี๋ยวไปดูกันว่าคำถามเป็นยังไง ไป อ่ะ มา เดี๋ยวผมจะบอกคำถามพี่แล้วให้พี่ตอบภายในสองนาทีนะ
อ่า
แล้วผมจะมีตัวช่วยพี่สามครั้ง ก็คือผมจะอ่านช้อยให้ว่ามีอะไร
อ่า
โอเคไหมสามครั้งนะ
โอเค
มา เริ่มครับ ข้อที่หนึ่งมา ถ้าคุณทอดถูกทอดทิ้งไว้นานมาก ตัวคุณจะไหม้ไหม
ไม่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 ก็คือไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรนะ
อ่า
ไม่เกี่ยว โอเค รถเมล์ขับสายไปมา แต่คนขับยังนั่งหน้าตาเฉย ถามว่าใครนั่งหลังคนขับ
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร
อ่า
ผิดครับ
ตาเฉยเหรอ
สัญลักษณ์โอลิมปิกมีห่วงกี่ห่วง ง่ายอยู่
ห้าห่วง
ห้าห่วง ถูกต้องครับ ห่วงสีชมพูหมายถึงทวีปอะไร
เอเชีย
เอเชีย ผิดครับ อ่างทอง พังงา สุรินทร์ จังหวัดไหนอยู่ภาคใต้
มีอ่างทองมีสุรินทร์และพังงาพังงา
พังงาอ่า พังงา ถูกต้องครับ อ่างทอง พังงา สุรินทร์ จังหวัดไหนอยู่อีสาน
สุรินทร์
สุรินทร์ ถูกต้องครับ อ่างทอง พังงา สุรินทร์ ชื่อไหนไม่ใช่ชื่อหมู่เกาะ
พังงา
ผิดครับ เป็นหมู่เกาะทั้งหมด
โอ้โห
อ่างทอง พังงา สุรินทร์ หมู่เกาะไหนไม่ได้ชื่อพังงาแต่อยู่พังงา
โอ้โห หมู่เกาะ
อ่า
หมู่เกาะสุรินทร์
ตัวช่วยได้นะ หมู่เกาะสุรินทร์เหรอ
สุรินทร์
ถูกต้องครับ อ่างทอง พังงา สุรินทร์ หมู่เกาะไหนไม่ได้อยู่พังงาแต่ชื่อพังงา
หมู่เกาะไหนไม่อยู่พังงาแต่ชื่อพังงา ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็บอกอยู่
สุรินทร์
เอ้า หมู่เกาะสุรินทร์เหรอ กองดำ อ่า หมดเวลาครับผม ได้สองคะแนน
โอ้ยยังงงอะ
ไม่
เออวนอยู่เงี้ย
ไอไอข้อสุดท้ายมันบอกอยู่แต่ชื่อพังงาไง ก็หมู่เกาะพังงาไง
พร้อม
เริ่ม ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณถูกทอดทิ้งไว้นานมาก ตัวคุณจะไหม้ไหม
ทอดทิ้งไม่ไม่
ไม่ไหม้
อ่าไม่ไม่ ไม่อ่ะไม่
ก็คือยังไงก็ไม่สุก
ไม่เป็นไรเออ
ยังไงไม่สุกหรือไม่เป็นไร
ใช่ ยังไงก็ ยังไงเอ้ยอะไรวะ ก็ความหมายเดียวกันนะ ไม่ไม่
โอเคถูกถูก
โอเค
รถเมล์ขับสายไปมาแต่คนขับยังนั่งหน้าตาเฉย ถามว่าใครนั่งหลังคนขับ รถเมล์ขับสายไปมา
คนขับยังนั่งหน้าตาตา
ตาเฉย ตา ตาเฉย
เออ
ถูกต้องครับ
เฮ้ ยไอ้เหี้ยเว้ย
สัญลักษณ์โอลิมปิกมีกี่ห่วง
ห้าห่วง
ห้าห่วง ถูกครับ
เฮ้ยใช่เหรอถูกครับ
ห่วงสีชมพูหมายถึงทวีปอะไร
โอ้โหไอ้สัตว์หนักแล้ว ทวีปแอฟริกา
แอฟริกา ผิดครับ อ่างทอง พังงา สุรินทร์ จังหวัดไหนอยู่ภาคใต้
อ่างทองพังพังงา
ถูกต้อง อ่างทอง พังงา สุรินทร์ จังหวัดไหนอยู่อีสาน
เฮ้ย สุรินทร์สุรินทร์
ถูกต้องครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่างทอง พังงา สุรินทร์ ชื่อไหนไม่ใช่ชื่อหมู่เกาะ
อ่างทองพังงาสุรินทร์ อ่างทองพังงาสุรินทร์ชื่อไหนไม่ได้ชื่อหมู่เกาะ
อ่า
สุรินทร์
สุรินทร์ไม่ใช่ชื่อหมู่เกาะ
เออ
โอเคผิดครับ เป็นหมู่เกาะทั้งหมด
อ้าว
อ่างทอง พังงา สุรินทร์ หมู่เกาะไหนไม่ได้ชื่อพังงาแต่อยู่พังงา
อ่างทองพังงากับสุรินทร์
อ่า หมู่เกาะไหนไม่ได้ชื่อพังงาแต่อยู่พังงา
อ่างทองพังงาสุรินทร์ อ่างทอง
หมู่เกาะอ่างทอง
เออ เพราะมันเป็นอ่างน้ำ
ผิดครับ
เร็ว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 
อ่างทองพังงาสุรินทร์ หมู่เกาะไหนไม่ได้อยู่พังงาแต่ชื่อพังงา หมดเวลา
อะไรอะไรวะ พังงา
อ่าถูก
ไอ้เหี้ย
แต่หมดเวลาก่อน พี่ได้ไปทั้งหมดสามคะแนน
น้อยจัง
ส่วนพี่ปู
กี่คะแนน
สองคะแนน
<laughs> โอ้ยโอเคโอเค
อ่ะ ถึงตาอีกคู่หนึ่งครับก็คือพี่วากับพี่แหวนเดี๋ยวผมบอกก่อนพี่มีตัวช่วยทั้งหมดสามครั้งผมจะบอกช้อยให้
เฮ้ย ไม่ถามครั้ง
สามครั้ง
ทำไมให้เยอะจังเลยอ่ะ
เอา
มันเยอะไปป่ะ
หรือจะไม่เอา ไม่เอาได้นะ
ไม่เอาดีกว่า
คนหนึ่งไม่มีใครใช้เลย คู่ก่อนไม่มีใครใช้เลย
เหรอ โอเคโอเคโอเคเอา
อ่ะเริ่มนะ
เอาก็เอาโอเค
มา ข้อแรก ตาดีได้ตาร้ายเสียใครตาย
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตาย
ใช่
ผิดครับ ตาร้ายตาร้ายเสียไง
อ๋อ
ทีเด็ดหมายถึงเด็ดอะไร
ทีเด็ด
อ่า
ไม่ไม่ได้เด็ดอะไรเลย
ไม่ได้เด็ดอะไร
ใช่
อ่ะถูกต้อง ทีเด็ดหมายถึงอะไรเด็ด
อะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเด็ดแหละอย่างเช่นฟุตบอล วอลเลย์บอลมวยอะไรเงี้ย คือทีเด็ด
อ่ะโอเคผิดครับ
เฮ้ย แล้วโอเคทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ให้กูดีใจ
<laughs> สัญญาณไฟจราจรสีอะไรที่ลกเอ้ยที่รถต้องหยุด
แดงดิ
แดงนะ
ครับ
ถูกต้องครับ
อ้าโถคิดซะนาน
กล้วยบวชชีสุกไหม
กล้วยบดชีสุกสุกดิ
สุกนะ
สุก
ถูกต้องครับ
โอ้โหเหี้ยง่ายตาย
คนดิบทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนสุก
คนดิบทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนสุข คนดิบ
อ่าคนดิบ
ขอตัวช่วย
อ่าขอตัวช่วยอาบน้ำร้อน ชุบแป้งทอดโดดลงหม้อบวช ถูกทุกข้อหรือผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อ ผิดครับ
โอ้ย
บวช คนดิบจะกลายเป็นคนสุข
ใครคิดวะเนี่ยไอ้สัตว์
สมชายบวชนาคพรุ่งนี้บวชพระแสดงว่าพรุ่งนี้สมชายจะเป็นคนสุขใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> ผิดไม่ใช่ต้องสึกก่อน
โอ้ใครคิดวะเนี่ยไอ้สัตว์
ซูชิ ซูฉีชูสี ชูสีสีชื่อไหนกินได้
ซูชิ
ซูชิถูกต้องครับ
โอ้ง่ายตาย
ซูชิซูฉีชูสีชูสีชื่อไหนเป็นดาราอินเตอร์
ชูสี
ชูสีอ้าวหมดเวลาซะก่อน
ถูกไหม
นะถูกต้องครับ แต่พี่ได้แค่สองคะแนน
ไม่ไม่ได้ถามวะ
อ้าว ไม่ก็พี่ตอบได้แค่สองแล้วพี่ก็ตอบผิดหมดเลย
อ่า โอเค กูบอกไว้นะ เดี๋ยวมาดูไอ้คนต่อไปเนี่ย ไอ้เฮียตัวเนี้ยโง่มาหาโง่เลย
เอ้ยเขา
โง่โคตรโง่นี่คอยดู
มา เวลาเขาอยู่หลังกล้องอ่ะเขาตอบได้ตลอดนะ
มันฉลาดแต่หลังกล้องไอ้เฮียตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้เขามาเล่นให้ดูละ
ไอ้จริงๆแต่ตัวจริงมันโง่
<laughs> นานทีเขาจะมาฉายให้ดูนะ
โอ้โห ไอ้เฮีย สนาเข้าหน่อยไม่ได้มันไม่ได้หรอวะนอกจากคำว่าโคตรโง่เลยเดี๋ยวไปดูมันเลยเดี๋ยวไปดูมันเลยจริงๆ
<laughs> เอาไป มา เริ่มนะครับ ผมมี ตัวช่วยพี่สามครั้งนะ โอเคไหม
ตื่นเต้น
เนี่ย
<laughs>
ตลกเก่งอย่างเงี้ยต้องเอาทุก challenge เลย
ตื่นเต้น
ตลกเก่งจังเลย
เอา ตาดีได้ตาร้ายเสียใครตาย
ตาดีได้ตาร้ายเสียตาร้ายดิเสีย
ตาร้ายเสียอ่าถูกต้องครับ ทีเด็ดหมายถึงเด็ดอะไร
ไม่มีอะไรไม่ได้เด็ดอะไร
ไม่ได้เด็ดอะไร
ใช่
ถูกต้องครับ ทีเด็ดหมายถึงอะไรเด็ด มีตัวช่วยนะ
ทีเด็ดหมายถึงอะไรเด็ด
สามครั้ง
ทีเด็ดหมายถึงอะไรเด็ดที
อ่า ทีเด็ดหมายถึงอะไรเด็ด
ที
ไม่มีครับ
ไม่ใช่อ๋อไม่มีเอาผ่าน
ผ่าน อ่ะสัญญาณไฟจราจรสีอะไรที่รถต้องหยุด
สีแดง
สีแดง ถูกต้องครับกล้วยบวชชีสุกไหม
กล้วยบวชชีสุกไหม สุก
แน่ใจนะ สุกสุกแน่นะสุกถูกต้องครับ
สุก
คนดิบทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนสุก
คนไม่ใช่กล้วย
ฮะ คนไม่ใช่กล้วย
เออ
อ่ะ
ถูกป่ะ
ผิดครับ
อ้าว
ไปบวช
อ๋อ
สมชายบวชนาคพรุ่งนี้บวชพระแสดงว่าพรุ่งนี้สมชายจะเป็นคนสุขใช่ไหม
สมชายไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ ถูกต้องครับ ซูชิซูฉีชูสี ชูสีชื่อไหนกินได้
ซูชิ
ซูชิถูกต้องครับ ซูชิ ซูฉี ซูสี ชูสีชื่อไหนเป็นดาราอินเตอร์
ซู
ซูชิ
ซูไม่ใช่ ซูชิ ชูชิอะไรนะเอาใหม่ดิ
ซูชิซูฉีซูสี ชูสี
ซูชิอันที่สองอ่ะ
อันที่สองถูกต้องครับ
อ่า
ซูชิซูฉีชูสีชูสีชื่อไหนนามสกุลเชิญยิ้ม
ชูสี
ถูกต้องครับ เป็นไงอ่ะก่อนหน้านี้ใครไปด่าเขาอ่ะ
มันได้อะไรกู
เดี๋ยวหมดเวลานะ
เอ้าหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
อ๋อ โอ้โหเก่งเลย
แหวน ทำไปได้สามคะแนน
เท่าไหร่เราอะ
อ่า
ฮะ
สอง
มึงด่าอะไรกู
<laughs>
ฮะ
เวลา
กูว่ามึงเป็นคนที่มีไหวพริบดี
อย่าให้กูรู้นะ
เดี๋ยวมาดูไอ้คนต่อไปเนี่ย ไอ้เฮียตัวเนี้ยโง่มาหาโง่เลยจริงๆโง่โคตรโง่เลยคอยดู
เฮ้ยเขา มา อันนี้ครับคือบทลงโทษของผู้แพ้ผมได้ ผสมน้ำ น้ำหมัก
น้ำหมักปลาเชงมาเนี่ยเฮีย
อ่าน้ำหมักปลาเชง
เอาดิพี่
ไม่อะไรรอปูให้มาก่อน
ชนแก้วก่อนชนแก้ว
ไม่ชนมันหนืดมากเลยเนี่ย
โอ้ยคือแบบ เหนื่อยตรงที่ขึ้นตาเนี่ย
อืม
อืม
ขึ้นตามาทำจริง รสชาติเป็นไงบอกก่อน
มันคืออะไร
ไม่รู้มันผสมอะไรมา
ไม่ เอาจริง
ไม่แต่เขาจะหลอกให้พี่กินให้หมดก่อน
ไม่ไม่ใช่
แล้วเขาก็ไม่กิน
แล้วเขาจะปิด
กิน
เออ
อ่าเขาจะปิด
ไม่ใช่ ถามจริงว่าอันเนี้ยอร่อยไหมเพราะว่าเวลาเรากินหน้าเรายิ้มตลอดเลยก็ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เฮ้ยเอา
<laughs>
ไอ้เหี้ย
บอกอะไรไม่ได้เลย
เดาใจไม่ออกเออจริง
บอกอะไรไม่ได้
ถึงว่า
ไอ้เหี้ยเดาใจไม่ออก
ถึงว่าเข้าครัวเอาเข้าไป รายการตลอดเลย
ตอนแหล
เป็น
เออ
ตอนแหลครับเลยนะ
เป็นคนเดียวที่กูไม่เชื่อสีหน้าเขาเลยอะ เป็นคนเดียวในบ้านเนี่ยที่กูไม่เชื่อสีหน้าเขา จริงๆกูไป
ตัดตัดขาพี่
ปูไปปูไปมึงไม่มีกินนาทีนะปูไปอย่างเดียวเลย
สู้เขา
ปูปยา
ป่า
เดี๋ยวดูหน้าให้ปูอย่างชิว
อืม เออ
อืม
เฮ้ย มีอะไรด้วยอ่ะข้างในอ่ะ
ดู
เยลลี่หมีตาหมี
โอ้ยเยลลี่ให้
เฮ้ย
อ่ามันจะได้แบบ
ด้วย
โห
น่ากินหน่อย
น้ำยังโหดเลยมึงใส่เยลลี่หมีให้ดูน่ารักไอ้สัส
ไม่ไม่แล้ว
<laughs>
อันนี้กูกินแต่เยลลี่ได้ไหม
ฮะไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
ดูพี่ปูดิ
เขาจะหมดแก้วแล้ว
เอาวะ
เอา
เอาวะเอาวะ
เอาวะอันนี้พี่พี่ปูเหลือเยลลี่อย่างเดียวอะ
ยอมกิน ยอมกินหมี
เดี๋ยวมันก็พ่นออกมาอีกไม่พ่นเว้ย
ผมฟอร์มฟอดเลยนะของเราอ่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
มา
subscribe ให้เพจติดอ่าง อาทิตย์หน้า challenge ใครจะโดนทำโทษแล้วเราจะเล่นอะไรกัน
ไม่พูดเลย
มันพันคอหมดละ
ถ้ามันทำทำทำ
มันพันคอหมดละ อ้าวเราไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เหนียว เหนียวยันน้ำลาย
<laughs> ไป